โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่10ได้อยู่ โอ้โห มันให้อยู่แล้วคูณ10อุ้ยเดี๋ยวคูณ10เรียบร้อยคุณผู้ชม
มันจะได้แค่นี้จริงเหรอ30 เท่าอ่ะ เพื่อน เอ้ยฟรีในฟรีเปล่าปึ๊บโอ้โห กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันอีกแล้วนะครับมาพบกับผมบิ๊กวิน slot กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม แอสการ์ดอะไรอะ Asgardian Rising นะ ใช่ป่าววะอ่านถูกวะไม่รู้นะฮะชาวแอสการ์ดพังอาจทำไมชื่อมันแบบ สาระแง่แง่แต่มากเลยทุกคนวันนี้ผมจะมาแบบว่าเน้นซื้อนะ ซื้อฟรีโชว์นะ เพราะว่า ผมแบบ เห็นรูปแบบเกมนะแล้วแบบ ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่า เปิดแรกที่ 7,500 นะทุกคน 7,500 นะวันนี้ทุนเราก็มาที่ 100K เหมือนเดิมนะ 100K เราลองซื้อไปเรื่อยๆดู ก็คือรูปแบบเกมก็จะประมาณว่า จ่ายแล้วแบบเห็นสแต็กคูณข้างล่างปะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สมมติว่าเราจ่าย กี่ลาย มันก็จะเอาตัวคูณตรงนั้นอะไปใช้ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ก็คือมันจะคูณเอาคูณมารวมกันทั้งหมดณตอนนั้นเนี่ยอย่างเมื่อกี้ มีคูณ2 4ตัวใช่ปะ ก็รวมมันก็เป็นคูณ8แล้วก็จ่ายก็จะเพิ่มเป็นสแต็ก ตัวคูณ ขึ้นไปเรื่อยๆนะยิ่งไหลยิ่งคูณโหดนะเกมนี้โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับรูปแบบเกมอุ้ยในช็อตนี้เจเต็มแผงในเวลาไปที่ 2,500 โอเค โอเคนะไม่โอเคดิ ว่าเราซื้อไปที่ 7,500 นะทุกคน แต่ตอนนี้เราได้มาที่ 4,000 เหมือนจะโดนนะเปิดสุดท้ายยังไง โอเคเปิดแรกก็โดนไปก่อนเลยนะฮะ ขาดทุนไปที่ 3,000 นะ ไปต่อ คือผมจะมาเน้นแบบซื้อฟรีเลยนะเกมนี้ แต่อาจจะปั่นเองบ้างนะถ้าแบบรู้สึกแบบ เอ้ยซื้อฟรีมาหลายรอบแล้ว ไม่จ่ายไม่แตกไม่แจกไม่จ่ายผมก็จะจัดเป็น ปั่น bet โหดเลยนะ bet 400ไปเลยนะ โอเคไปดูกันต่อ โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหเปิดนี้เอาหนักเลยทุกคน วันนี้ค่อนข้างหนักเลยเหลือ5หมุนเราได้มาที่120เองนะฮะ โอ้โห โอ้โหแอสการ์ด แอสการ์ด ไม่ใช่สถานที่นะแต่เป็นผู้คน เล่นผมแล้ว เอาแล้ว เอาหนักเลยฮะรอบนี้เปิดนี้โดนหนักเลยฮะ ซื้อไปที่ 7,500 ฮะได้คืนมาเหมือนเศษตังค์ฮะ300ซื้อไปได้ <laughs> อะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะซื้อ ไม่ใช่กำไรแต่ได้เงินทอนอ่ะ ไปอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสวยสวยเฉยเลย สวยมาที่ 4,800 นะเปิดแรกอุ้ยเปิดมาดีว่ะ ผมว่าไม้นี้แปลกๆว่ะ ไม้นี้มันต้องกู้คืนศักดิ์ศรีละคิว1 11โอ้โห อะไรก็ได้เมื่อกี้ได้ไหลต่อแน่นอน เอาหน่อยเพื่อนกู้หน้าหน่อย วิเหรียญเต็มแผงหนึ่งกระดาน ก็872โอเคเปิดนี้ได้ที่กำไรแน่นอนฮะเปิดนี้ อุ้ย ไหลอีกอุ้ยคูณต่อเนื่องสวยไหลไปอีกเพื่อน หอนไอ้ฮอนหอนอะไรอะไอ้ที่เป่าอะฮอนมันชื่อฮอนนะภาษาอังกฤษอะ หอนเฉยเลย โอเคเปิดนี้มีกำไร ได้คืนจากเปิดที่แล้วนะ ไอ้สองสามเปิดแรกนะ สวยอยู่สวยอยู่ โอเคถือกลับมาที่ทุน 100K เหมือนเดิมนะผมว่า ซื้อฟรีมันช้าว่ะ เรา big win slot อะเราไม่อยากเห็นแบบ big win หมื่น 20,000อะไรอย่างเงี้ย bet สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห เกมบ้านี่ bet โอ้โห bet 2,000เลยเหรอ เอา bet 800ไปก่อนแล้วกัน เกมแบบเนี้ยนะ <laughs> bet 2,000ใครก็จะไปเล่นบ้าเปล่า ก็เราเนี่ยแหละใครจะไปเล่นนะ ไปต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ไหลนอกผมว่าเกมนี้ก็โอเคนะแบบ ถ้ามันได้ไหลอ่ะเนี่ยเห็นปะปึ๊บ วิ ถ้ามีแก้วน้ำมานะ ลั่น โอ้ยไหลเชี่ยว ไปอีกเพื่อน อย่าหยุด 10 แถว 1 A แถว 2 สวย A แถว 2 ได้ไหม สวย ไปอีก หมวกเมือกอะไรก็ได้ โอ้ย เห็นป่ะ เราไปซื้อฟรีทำไมอ่ะ อุ้ย สวย กอง อุ้ย ไม่ถึงแถวท้าย ได้คิวต่ออยู่ สวย แก้วน้ำต่อ อุ้ย ไหล โอ้โห ไหลนอก ไหลเชี่ยวจัดเลย มาอีก 17,000 นะ ผมว่าต้องเพิ่มเบ็ดแล้ววะ โห โอ้โห เพิ่มเบ็ดแล้วเอาใหญ่เลยนะ เข้าฟรีเลยหรือเปล่า ตึบ ตึบ สวย เพิ่มเบ็ดแล้วเข้าฟรีเลย ของงามๆนี่ ของงามๆนี่ เบ็ดพันนะทุกคน ซื้อถ้าซื้อเหมือนซื้อ 75,000 เบ็ดพันอ่ะ ก็คือถ้าออก 75,000 ถือว่าโอเคอ่ะ แต่ผมว่าทรงมันแปลกๆอะ แบบค่อนข้างเงียบเลยนะ A1 โอ้โห โอ้โห K2 มา อุ้ย โอ้เพื่อนเอาหน่อยดิ โอ้โห เปลี่ยนเป็น K ได้ไหม เปลี่ยนเป็น K โอ้โห เพื่อนไม่ไหลเลยอะ แก้วแถว3ไป ง่ายๆเลย โอ้ย โอ้ย ได้อยู่ หมวกแถว1 แก้วแถว3 โอ้ เข้าฟรีมา ก็ไม่จ่าย เอาหน่อย อุ้ย เหลืออีก2หมุน เพื่อนเบ็ดพันเลยนะ เนี่ยเกมเนี่ยมันแบบ จ่ายอย่างเงี้ยเนี่ย 16 เท่าแบบ ผมแบบหงุดหงิดว่ะ คือ แบบ มันไม่ เพิ่มเบ็ดอีกสัก200ดิ คือมันจ่ายแบบเบาๆอ่ะ มันน่าหงุดหงิดอ่ะ เราเข้าเบ็ดหนักอ่ะ บางทีเรา อุ้ย อุ้ย ปรับเบ็ดแล้วเข้าอีกแล้ว บางทีเราเบ็ด กะแบบ เอ้ยช็อตเนี้ยได้คืนแน่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่จ่ายเราอ่ะ มาดูเปิดนี้ดิ อุ้ย เปิดมาที่ 3,000 สวย แบบ อุ้ย เจเต็มแผงเต็มกระดาน คิวแถว1ได้ไหม คิวแถว1 เพื่อน อุ้ย ไม่มา ไปอีก อุ้ย โอ้ย ได้โล่อยู่ โอเค ไหลไหม เอแถว1 โอ้โห ไม่ไหลเลย อุ้ย แพงจัดเลยอะ อ๋อ แล้วเบ็ด 1,200 นี่หว่า อุ้ย แต่จ่ายทีนึงแบบสะดุ้งเหมือนกันนะ แบบ นี่ไง อุ้ย โอ้โห แต่เป็นเจได้อยู่ อุ้ย เพื่อน ไม่ไหลหน่อยอ่ะ ไหลซะหน่อยก็ได้ไหลให้แบบคูณมัน ทวีอ่ะคิ้วหนึ่งโอ้ โห เอ้ย เอ้าไม่จ่าย มันไม่สุดอ่ะทุกคน มันแบบกักอะไรวะใส่มันเบ็ด 2,000 เลยโมโหละ นี่ไง เฮ้ยเกมบั๊กปะเนี่ย ปรับเบ็ดแล้วปั่นเข้าปั่นเข้าตลอดเลยอะ เอาหน่อยดิเพื่อน เบ็ดตันแล้วนะ ไป โอ้โห โอ้โห เข้าไวอ่ะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ไม่แตกไม่แจกไม่จ่ายอ่ะแก้วสวย ต้ม 40,000 สวย K1 ได้ไหมหมวกเอ้ย อะไรก็ได้ แบบ มันควรสุดอ่ะเพื่อน A1 K2 K2 โอ้โห จะกักทำไมวะ ไป โห ไป มันจะได้แค่นี้จริงเหรอ30 เท่าอ่ะ เพื่อนเอ้ยฟรีในฟรีเปล่าปึ๊บโอ้โห ผมว่า พอดีกว่าว่ะ เราเอาเท่านี้แหละคือเราไม่ต้องโลภนะ ผมว่าถ้าผมเล่นไปเนี่ยผมหมดแน่เลย ก็วันนี้นะ big win สำหรับเกมแอสการ์ดนะหรือชาวแอสการ์ดเกมหาอะไรก็ไม่รู้ ก็เราออกไปที่ 246K นะ วันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะถ้าผมเล่นต่อมีหัวร้อนนะทุกคนต้องใจเย็นๆนะเวลาเล่นนะ เวลาเล่นต้องใจเย็นนะอย่าร้อนเด็ดขาดไม่งั้นจะหมดตัวเอาได้นะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ขอเกมเข้ามาได้นะเพื่อไปปั่นเบ็ดโหดโชว์นะ วันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ